เงินไหลเข้าบัญชีทุกวันให้ทำตามนี้ ถ้าคุณทำตามความลับในวันนี้นะครับ เงินจะไหลเข้าบัญชีคุณทุกวัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันจะทำแต่สิ่งที่ฉันมีความสุข ฉันจะทำแต่สิ่งที่ฉันมีความสุข พิมพ์คำนี้มานะครับ และถ้าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามเพจนี้ไว้นะครับ คุณจะต้องกดติดตามเพจ Krusabai ไว้นะครับ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ คุณจะต้องกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ Krusabai จะมีคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดนะครับ และคนที่สมัครเรียนก่อนจะได้ราคาพิเศษ เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ และความลับที่1สำหรับวันนี้ก็คือ จงตามกลิ่นความสุขของคุณ จงติดตามความสุขของคุณ และทำตามความสุขของคุณ วันนี้นะครับ Krusabai จะมาย้ำเตือนคุณว่า คุณสามารถเลือกได้ว่าวันนี้คุณจะทำในสิ่งที่คุณมีความสุข หรือคุณจะทำในสิ่งที่คุณไม่มีความสุข คุณสามารถเลือกได้ เพราะคุณเป็นผู้เลือก และถ้าคุณเป็นคนฉลาดมากพอนะครับ คุณจะต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณมีความสุข เพราะมีคนจำนวนมากนะครับที่เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความสุขนะครับ แล้วเขารู้สึกแย่ รู้สึกเบื่อ รู้สึกท้อใจ เพราะสิ่งที่เขาทำมันไม่มีความสุข และจริงๆแล้วนะครับ คุณรู้ว่าคุณมีความสุขเรื่องอะไร จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคุณรู้ว่าคุณต้องการทำอะไร ลึกๆแล้วนะครับ คุณรู้ว่าคุณมีความสุขกับเรื่องอะไรนะครับ คุณจะต้องตามกลิ่นความสุขของคุณ ติดตามความสุขของคุณ และลงมือทำตามความสุขของคุณ และความลับที่2สำหรับวันนี้ก็คือ เมื่อคุณเดินตามความสุขของตัวเอง คุณจะเจอโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณทำตามความสุขของคุณ ถ้าคุณเดินตามความสุขของคุณนะครับ คุณจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คุณจะเจอโอกาสบางอย่าง คุณจะเจอโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่มันสามารถพลิกชีวิตคุณได้ วันนี้คุณจะต้องเข้าใจว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะมีลู่ทางของตัวเอง มนุษย์แต่ละคนจะมีความสุขบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลู่ทางของตัวเองนะครับ คุณจะต้องเดินในเส้นทางนั้น เดินในเส้นทางของตัวเอง เดินในเส้นทางความสุขของตัวเอง วันนี้ Krusabai จะยกตัวอย่างคนหนึ่งคนให้ฟังนะครับ ก็คือนิก วูดแมน คือนิกวูดแมนนะครับเขาต้องการเป็นนักธุรกิจ คือเขาเนี่ยอยากทำธุรกิจแต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปเล่นสนุกกับเพื่อน เขาไปเล่นกระดานโต้คลื่นกับเพื่อนนะครับ และเขาเนี่ยเล่นอย่างมีความสุข แล้วเขาก็คิดว่ามันคงจะดีนะ ถ้ามันมีกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยสามารถถ่ายตอนที่เขาเนี่ยเล่นกระดานโต้คลื่นได้ มันคงจะดีมาก และคุณเชื่อไหมว่าความคิดนั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเขา ความคิดเล็กๆของเขาเพียงความคิดเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลนะครับ ความคิดของเขามันเป็นเมล็ดพันธุ์เม็ดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยเจริญเติบโต เพราะเขาสร้างกล้อง GoPro ขึ้นมา ทุกคนรู้จักกล้อง GoPro ไหมครับ ซึ่งความคิดนี้ทำให้นิกวูดแมนนะครับ กลายเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านทั้งๆที่ยังหนุ่มมาก เราเห็นไหมครับ บางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องนะครับ มันจะมาตอนที่เรามีความสุข บางทีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับ มันจะมาตอนที่เราทำอะไรแบบสนุกสนานและมีความสุข เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณมีความสุข หรือยกตัวอย่างเช่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ ตอนที่เขาเรียนหนังสืออยู่นะครับ เขามีความคิดว่ามันคงจะดีนะถ้าคนในมหาลัยเนี่ยสามารถติดต่อกันได้ มันคงจะดีนะถ้าคนในมหาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ ความคิดเนี้ยไอเดียเนี้ยมันผุดออกมาตอนที่เขาเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนของเขาอย่างสนุกสนาน และความคิดนั้นแค่เพียงความคิดเดียวนะครับทำให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยสามารถสร้าง Facebook ได้ เขาสามารถทำให้คนในมหาลัยเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ และหลังจากนั้นสิ่งนี้ขยายไปทั่วโลก เขาสามารถทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ เขาสามารถทำให้คนทั่วโลกเนี่ยทำธุรกิจใน Facebook ได้ เราเห็นไหมครับ ความคิดแค่เพียงความคิดเดียวนะครับ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้คุณจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียสร้างสรรค์ และการที่คุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์ได้ คุณจะต้องรู้สึกสนุกและมีความสุขไปกับมัน และถ้าคุณทำตามความสุขของตัวเองทำตามลู่ทางของตัวเองนะครับ คุณจะเจอโอกาสที่ยิ่งใหญ่ และโอกาสนั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล และหนึ่งไอเดียของการทำธุรกิจนะครับก็คือ วันนี้ถ้าคุณทำให้ชีวิตของใครบางคนดีขึ้นนะครับ คนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้คุณ วันนี้ถ้าสินค้าของคุณ ถ้าบริการของคุณนะครับ มันช่วยทำให้คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น คนจะจ่ายเงินให้คุณ คนจะซื้อสินค้าคุณ และถ้าธุรกิจของคุณนะครับทำให้คนเนี่ยหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นถ้าธุรกิจของคุณทำให้คนมีเงินได้เพิ่มมากขึ้นหรือทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะครับคุณจะรวยขึ้นเมื่อเขารวยขึ้นคุณก็จะรวยขึ้นยกตัวอย่างเช่นอย่าง Facebook นะครับมีคนจำนวนมากที่สร้างรายได้ใน Facebook มีคนจำนวนมากที่เอาธุรกิจเนี่ยมาทำใน Facebook แล้วเขามั่งคั่งร่ำรวยมากและผลสุดท้ายนะครับคนที่เป็นเจ้าของ Facebook จะรวยมาก เพราะสินค้าของเขามันทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นสินค้าของเขาบริการของเขามันทำให้ผู้คนหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจึงรวยเพิ่มมากขึ้น หรือ Krusabai จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างหนังสือ Krusabai นะครับสูตรสำเร็จการสร้างความรวยหนังสือเล่มนี้ทำให้คนหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นหนังสือเล่มนี้ทำให้คนมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะครับคุณจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นและคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นเพราะหนังสือเล่มนี้มันเป็นสูตรสำเร็จการสร้างความรวยทุกความสำเร็จนะครับมันเริ่มต้นที่การเรียนรู้ถ้าจิตของคุณไม่ตื่นรู้เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะไม่สามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้และหนังสือเล่มนี้มันเป็นสูตรสำเร็จการหาเงินมันเป็นสูตรสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูด Krusabai นะครับตั้งใจทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้ชีวิตของคนดีขึ้นเพื่อทำให้คนหลายๆคนเนี่ยหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นและมีบางคนนะครับหาเงินได้แล้ว ตอนนี้นะครับมีคนหลายคนส่งผลลัพธ์มาบอก Krusabai นะครับว่าทำตามสูตรในหนังสือเล่มนี้แล้วเงินเพิ่มขึ้นแล้วรวยขึ้นนะครับ และถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลยเพราะหนังสือเล่มนี้มันเป็นสูตรสำเร็จการสร้างความรวยมันจะทำให้คุณหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นและมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นแน่นอน และ Krusabai บอกเลยนะครับว่าถ้าสินค้าของคุณถ้าบริการของคุณนะครับมันทำให้ชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้นมันทำให้เขามีความสุขมากขึ้นมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยตามไปด้วยอันนี้มันเป็นสูตรในการทำธุรกิจ และความลับที่3สำหรับวันนี้ก็คือความสุขหนึ่งอย่างจะนำไปสู่ความสุขอีกพันอย่าง ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับถ้าคุณมีความสุขกับเรื่องบางเรื่องได้คุณจะมีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณตื่นนอนขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกดีกับชีวิตคุณขอบคุณชีวิตตัวเองนะครับแล้วคุณมีความสุขคุณเชื่อไหมว่าเวลาคุณไปอาบน้ำคุณก็จะมีความสุขเวลาคุณกินข้าวคุณก็จะมีความสุขเพราะคุณรู้สึกดีตั้งแต่ตอนคุณตื่นนอน เพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณเริ่มต้นมีความสุขกับเรื่องเล็กๆก่อนในชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ดูพระอาทิตย์แล้วมีความสุข มองต้นไม้ มองดอกไม้แล้วมีความสุข ให้คุณรู้สึกดีก่อน แล้ววันทั้งวันในวันนั้นเนี่ยมันจะดีขึ้นแน่นอน คุณจะเจอความสุขอย่างที่2คุณจะเจอความสุขอย่างที่5คุณจะเจอความสุขอย่างที่10ในวันนั้น และวันนี้ถ้าคุณมีความสุขแล้วคุณรู้สึกดีกับชีวิตนะครับ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ และความลับที่4ก็คือเลือกทำงานที่ทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานและน่าตื่นเต้น ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ Krusabai ย้ำเตือนเสมอว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำงานที่มีความสุข หรือคุณจะทำงานที่คุณไม่มีความสุข คุณสามารถเลือกได้เสมอ คนสำเร็จทุกคนนะครับ เวลาเขาทำธุรกิจเนี่ย เขาจะทำในสิ่งที่เขามีความสุข ส่วนเรื่องอะไรก็ตามในธุรกิจนั้นนะครับ ที่ทำแล้วไม่มีความสุขเนี่ย เขาจะให้คนอื่นทำ เขาจะจ้างคนอื่นมาทำงานให้เขา ส่วนตัวเขาเนี่ยโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากทำเท่านั้น โฟกัสในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น แต่มีคนจำนวนมากนะครับที่แยกความสุขออกจากงานของตัวเอง ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ มีคนหลายคนมากที่แยกความสุขของตัวเองออกจากงานของตัวเอง บางคนเนี่ยรอคอยแต่วันหยุดเพื่ออยากจะมีความสุขไปช้อปปิ้ง บางคนเนี่ยทำงานแล้วท้อใจมาก ทุกข์ใจมาก อยากจะมีวันหยุดเยอะๆ อยากจะไปช้อปปิ้ง อยากจะไปเที่ยว คือไม่มีความสุขกับการทำงาน ถ้าคุณทำแบบนี้ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขวันละหลายชั่วโมง เพราะคุณจะต้องทำงานวันละหลายชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะครับ จงเลือกทำงานที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข จงทำแต่สิ่งที่คุณมีความสุขเท่านั้น อะไรก็ตามที่คุณไม่มีความสุขเนี่ย คุณจะต้องให้คนอื่นเขาทำ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตัว Krusabai เองเนี่ยมีความสุขตลอดเวลา Krusabai มีความสุขกับการอัดคลิป Krusabai มีความสุขกับการแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับ เพราะ Krusabai เชื่อว่ามันมีคนอีกหลายคนมากที่จะตื่นรู้จากเรื่องนี้ มันมีคนอีกหลายคนมากที่รอคอยเรื่องนี้อยู่ Krusabai มีหน้าที่แบ่งปันความรู้ดีๆ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ดีๆ ให้คนในสังคมนะครับ ถ้าเขาตื่นรู้จากเรื่องเหล่านี้ชีวิตเขาจะดีขึ้นแน่นอน เขาจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เขาจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น ชีวิตของเขาจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานแบบมีความสุข การที่เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแบบมีความสุขนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเรา และมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนด้วย มันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้ด้วย และ Krusabai เนี่ยมีความสุขทุกครั้งในการอัดคลิป มีความสุขทุกครั้งในการตัดต่อคลิปนะครับ เพราะ Krusabai จะเลือกรูปภาพที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจนะครับ คือเราเนี่ยมีความสุขกับการทำสิ่งนี้ เราอยากให้คนรู้ว่ามันมีเรื่องดีๆอีกเยอะแยะมากมาย และในระหว่างที่ Krusabai นะครับเลือกรูปภาพที่จะมาตัดต่อวิดีโอนะครับ Krusabai เนี่ยมีความสุขมาก เพราะเราทำสิ่งที่เราชอบ และเรารู้เลยว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ข้อมูลดีๆหนึ่งข้อมูลมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ประโยคดีๆแค่เพียงหนึ่งประโยคมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ และความลับที่ 5สำหรับวันนี้ก็คือ ให้เปลี่ยนจากคำว่าฉันกำลังทำงานเป็นคำว่าฉันกำลังทำสิ่งที่สนุกและมีความสุขในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้คน ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ ให้คุณเปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเองนะครับ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าฉันกำลังทำงานอยู่ มันอาจจะดูน่าเบื่อก็ได้ แต่วันนี้ถ้าคุณพูดว่าฉันกำลังทำเรื่องที่สนุก ฉันกำลังทำสิ่งที่มีความสุขเพื่อประโยชน์ผู้คนนะครับ คุณจะมีความสุขในชีวิต คุณจะไม่เหมือนทำงาน ยกตัวอย่างเช่นริชาร์ดแบรนสันนะครับ เจ้าของธุรกิจมากกว่า 400 แห่งผู้ก่อตั้งธุรกิจ Virgin Group คือริชาร์ดแบรนสันเนี่ยเขาบอกอย่างชัดเจนเลยนะว่าเขาเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่ที่เขาทำเนี่ยเพราะเขาสนุกกับการทำเขามีความสุขกับการทำและเขาบอกเลยนะว่าพอผมมีความสุข พอผมสนุกกับการทำเงินจะตามมา เงินจำนวนมากมายมหาศาลจะตามมาเอง เขาบอกว่าเขาทำเพื่อความสนุก เขาทำเพื่อความท้าทาย และมูลค่าธุรกิจของเขานะครับ มีเยอะแยะมากมาย เขาสร้างธุรกิจเนี่ยสร้างบริษัทเนี่ยมากกว่า 400 บริษัท เพราะเขาสนุกและท้าทาย เราเห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำงาน แต่เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่สนุก เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ท้าทายตัวเขาเอง แล้วเงินจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยจึงตามมา และเรื่องนี้นะครับ Krusabai confirm 100% เลยนะว่าวันนี้ถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างแบบมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเงินเนี่ยมันจะตามมาเอง เงินมันจะตามความสุขของคุณมา และถ้าคุณทำตาม 5 ความลับนี้นะครับ เงินจะหลั่งไหลเข้าบัญชีคุณทุกวันทุกวันทุกวัน และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้ Krusabai จะมีคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ คอร์สเรียนนี้จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น และคุณจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ จิตวิญญาณของคุณจะตื่นรู้ คุณจะเข้าใจสัจธรรมชีวิต เพราะคอร์สเรียนใหม่นะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่องจิตมหาปัญญาและเงินนะครับ จิตมหาปัญญาและเงิน เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ